ต้อนรับ gorn PROXIE ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเดี่ยวๆเลย
ใช่ครับ
สัมภาษณ์กันแบบเต็มๆมีเรื่องราวต่างๆ
ครับผม
เยอะแยะมากมาย อยากจะฝากถามกรเยอะมาก
ครับ ได้เลยครับ
นะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวให้ทักทายชาว Good Time ทักทาย user ทางออนไลน์กันก่อนเลยนะครับ
ได้ครับ
เชิญเลย
ได้ครับ สวัสดีอรุณสวัสดิ์ user แล้วก็ชาว Good Time ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กร PROXIE มา มาฝากเพลงที่ Good Time แล้วครับผม
อืมแล้วก็พัฒนาการไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นขอบคุณครับ
เรียกว่าทั้งวงเลยนะ คือสุดมากคือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำตั้งแต่น้องเดบิวต์
ใช่ครับ เจอพี่บ่อยมาก
เนาะ แล้วก็เป็นอีเวนต์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครบรอบหนึ่งปี
ครับ
ตอนนั้นก็ได้เจอกันอีก
ครับ
แล้ววันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์โอ้โหดีใจมาก
ขอบคุณครับ
สุดยอดมาเดี๋ยวเรามาถามกันเลยดีกว่านะครับ อย่างเพลงก่อนหน้านี้เพลงลองของกรเนี่ย
ครับผม ครับ
อันนี้เราก็แต่งเพลงเองใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จริงๆเอ่อลายโซโล่ที่แยกออกมาจากการเป็นศิลปินในกลุ่มเนี่ยก็กรก็จะได้มีความแบบ
อือหือ
express ความเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งเพลงลองก็เป็นหลังจาก Someone Someday เพลงแรกเป็นพี่ณ Polycat ใช่ไหมครับเพลงลองเนี่ยเป็นเพลงที่กรได้แต่งเองเต็มๆครั้งแรกครับผม
ครับ อือหือ แสดงว่าเราเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงอยู่แล้ว
ก็จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปตอนเด็กๆก็ชอบ คือกรเล่นกีตาร์อยู่แล้ว แล้วพอเราเล่นกีตาร์ได้แล้วก็แบบตีคอร์ดแล้วก็แบบสามารถร้องอะไรมั่วๆไปได้อะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ก็เลยมีความชอบอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
อืมและครั้งนี้ก็กลับมาในเพลงใหม่ก็แต่งเองอีกแล้ว
ครับ ครับผม
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับเพลงนี้คิดถึงอีกแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับคอนเซปต์มายังไง
ครับ คอนเซปต์จริงๆแล้วเรามีเพลงลองก่อนนะครับช่วงช่วงต้นปีใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เหลืออีกหนึ่งเพลงที่อยากจะทำกับพี่ปกป้องกับพี่เมื่อยใช่ไหมครับก็ก็เลยพยายามลองส่งคือกรมี demo ที่แต่งไว้ตั้งแต่แบบแต่งมาเรื่อยอ่ะส่งมาให้พี่เมื่อยเรื่อยๆครับจนพี่เมื่อยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบทำงานกับแบบความรู้สึกมากๆพี่เมื่อยสครับนะครับเขาก็เลยอยากอยากให้เพลงโอเคเพลงที่กรดองดองไว้ที่เคยแต่งมาแล้วมันก็ดีนะ
อืมพี่เมื่อยนี่คือพี่เมื่อยสครับ อือฮึ
แต่ว่ามันจะมีคิดถึงอีกแล้วเนี่ยที่แต่งขึ้นมาได้ใหม่ล่าสุดแล้วแบบสดที่สุด
อืม อือฮึ
อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเอ้ยไงงั้นเรามาทำอันนี้กันเลย
พี่เขาเลยเลือกอันนี้มา
ใช่ครับ
เพราะว่า
ใหม่สุด
ใหม่สุด
เพราะว่าเพิ่งระหว่างที่กำลังส่ง demo อ่ะเพิ่งแต่งเพลงนี้ได้ขึ้นมาแล้วก็ส่งมาเอ้ยพี่เมย์ครับอันนี้ขึ้น
อือฮึ
hook มาได้
อืม
อาจจะลองฟังดูเขาบอกเออมันดู fresh ดีแล้วมันดูแบบก่อนว่ากรรู้สึกจริงๆดีอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมแล้วแต่ละเพลงที่กรแต่งส่วนมากแล้วจะเป็นเพลง happy มีความสุขอะไรงี้ไหม
แนวไหนใช่ไหมครับไม่นะครับจริงๆก็มีเพลงเศร้าเพลงช้าเยอะเหมือนกันแค่ยังไม่ได้แบบปล่อยให้ทุกคนดูแต่แบบแอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าอ่ากรกำลังจะปล่อยอัลบั้มโซโล่ก่อนคอนเสิร์ตครับผมก็เลยอ่ามีนะหลากหลายแนวในนั้นมากที่หลายคนน่าจะแบบรอฟังแล้วก็ยังไม่เคยได้ฟังจากกรครับ
อือฮึ อืม ครับ แสดงว่าอัลบัมเดี่ยวของเราอันนี้เนี่ยก็คืออัลบัมที่แต่งเองด้วย
ใช่ครับหลายเพลงแทบจะส่วนใหญ่แต่งเองหมดเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เอ่อแล้วแต่เพลงครับมันจะมีเพลงที่ที่มีพี่ๆมาช่วยแล้วก็เราอยากได้สไตล์ของทางโปรดิวเซอร์หรืออะไรแบบเนี้ยก็ก็จะมีผสมผสานกันแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
กรภูมิใจกับผลงานนี้มากๆเพราะว่าเราไม่เคยได้แบบมีส่วนร่วมในการ involve ทุก part เลยอะแม้ตั้งแต่แบบเอ่อขึ้นเพลงเลือกโปรดิวเซอร์คุยกับโปรดิวเซอร์อัดเพลงนั่งแต่งเพลงด้วยกันมันคือความเป็นแบบศิลปินจริงๆที่เราแบบเราเราชอบแล้วเราก็ไม่เคยได้ทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืม อือฮึ อือฮึ แล้ว แล้วทำไมต้องเป็นพี่เมื่อย หรือว่าจะเป็นพี่ปกป้อง
ครับ อ่า
ทำไมถึงต้องเลือก สอง คนนี้
เอ่อจริงๆตอนแรกก็คุยว่าจะทำอัลบั้มโซโล่ถูกไหมครับแล้วก็หาโปรดิวเซอร์คนแรกก่อนว่าจะเป็นใครดีที่ที่ที่จะไม่ได้เอาอะไรมาครอบกรแต่ดึงความเป็นตัวกรออกมาได้อะไรแบบนี้ครับก็จำได้ว่ารอบนั้นน่ะนึกถึงพี่พี่สครับครับเพราะกรชอบอยู่แล้วแล้วก็แบบโอเคมีเคยคุยกับพี่บอลมาบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม พี่บอลสครับ
พี่บอลสครับใช่ครับแล้วก็เอ่อทางผู้ใหญ่เราก็ให้โอกาสแล้วก็ลองนัดพี่เมื่อยมาดูพี่เมื่อยเขาก็สนใจ
อือฮึ อื้อฮือ
จำได้ว่า meeting แรกอ่ะคือถือกีตาร์มาคนละตัวของกรอะคูสติกกีตาร์ของพี่เมื่อยเป็นอะคูสติกเบสอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ไม่แทบไม่ได้แนะนำตัวอะไรกันเลยคือแบบมาเล่นดนตรีเลย
มาปั๊บ พี่เมื่อยบอก "มา ไหนลองดูซิ"
ใช่ แล้วก็มานั่งมานั่งแบบฮัมเพลงกันแล้วสักพักอ่ะมันค่อยมีเคมีที่มันจูนกันแล้วเราก็ค่อยมานั่งคุยกันอีกทีซึ่งพี่เมื่อยก็มาบอกทีหลังว่าเออถ้าวันนั้นอ่ะมันไม่รู้สึกว่ามันมัน
อืม
spark อ่ะเขาก็อาจจะไม่รับเพราะว่าปกติเขาไม่ได้ทำงาน
อืม
produce ให้ใคร
อืม อย่างงี้ถามหน่อยว่า กรเล่นดนตรีมาตั้งแต่อายุเท่าไรเอ่ย กี่ปีแล้วประมาณ?
เอ่อ ถ้าจำความได้ก่อนเล่นตั้งแต่แบบปสามปสี่อะไรเงี้ยครับเล่นกีตาร์
โอ้โฮก็ส แสดงว่าก็ไม่ธรรมดานะฝีมือ
หุยผมคือเสียดายเหมือนกันอันนี้อีกอยากจะฝากถึงแบบผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเด็กๆทุกคนที่แบบเริ่มเล่นดนตรีเริ่มเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กอ่ะอยากจะให้ต่อเนื่องครับแบบอย่าอย่าขาดหายไปคือก็ฝืนตั้งใจไปบางทีมันแบบอาจจะเราอาจจะขี้เกียจไปเรียนหรืออะไรเงี้ย
อือฮึ อาจจะเจออุปสรรคบ้างระหว่างทาง
อาจจะเจออุปสรรค
อะไรงี้
แต่ถ้าเราถ้าเราฝืนต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะเฮ้ยเราจะเก่งขึ้นกว่านี้เยอะเลยแบบ exponential จริงๆดีกว่ามาลื้อทีหลัง
อือฮึ อืม อะ อย่างเพลงคิดถึงอีกแล้วเนี่ย อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือภาษาอังกฤษด้านหลัง
ครับ
ถ้าเป็นปกติเขาจะแบบว่า
<laughs>
Miss you again อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม แต่อันนี้เป็น
ครับ
เค ที แล้วก็แบบอีกแล้วเป็นทับศัพท์
ครับ ครับ
ทำไมครับ?
อันนี้ก็เป็นเป็นก็ว่าเป็นอีกหนึ่งความเป็นกรที่ได้ใส่ลงไปในในเพลงนี้นะครับก็รู้สึกว่าเอ่อเด็กสมัยนี้เขาพิมพ์คาราโอเกะกันเยอะครับแล้วมันก็จะมีความที่แบบมันก็ว่ามันมันเก๋ในแบบของมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันถ้ามันเป็น
อือฮึ
Miss You Again คิดถึงอีกแล้วมันอาจจะแบบเฮ้ยมันจะมันจะธรรมดา
อือฮึ มันจะธรรมดาไป
มันจะดูไม่ทัชกับวัยรุ่นที่เพลงนี้อยากจะสื่อสารจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ถือว่าเราเป็นตัวแทน Gen Z
เป็นตัวแทน Gen Z เลยเป็นตัวแทนแบบเด็กแบบเก๋ๆเด็กเก๋ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ ที่วัยรุ่นเขาทำแบบไหนแบบนั้น
<chuckles>
เพราะว่าเราจะได้สื่อสารให้เข้ากับกลุ่มของเราได้แบบชัดเจน แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น อะไรงี้เปล่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างเนื้อหาครับ เนื้อหานี่คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเวลาที่เราแต่ง?
ครับ อืมก็จริงๆแล้วแต่เพลงเลยครับว่าบางทีก็มีเมโลดี้อย่างเดียวขึ้นมาก่อนบางทีก็เป็น feeling ตอนนั้นเลยว่าว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่อย่างเพลงคิดถึงอีกแล้วเนี่ยก็จำได้ว่าก่อนอยู่บนโซฟาที่บ้านก่อนครับแล้วก็เราก็นึกขึ้นมาว่าเฮ้ยเวลาเราคิดถึงใครบางคนเรารู้สึกยังไงคือเราอะคิดถึงขึ้นมาอีกแล้วแต่เราไม่รู้ต้องทำยังไงอันเนี้ยคือประโยคเด็ดแล้วก็ประโยคที่เริ่ม
อือฮึ อืม
hook เลยครับ
อื
ใใช่ครับ
มพอได้
แล้วค่อย expand ไปเรื่อยๆครับ
พอได้ Hook มาเสร็จปั๊บ คราวนี้ที่เหลือเอามาประกอบร่างมันก็น่าจะง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแต่เพลงเนี้ยกลายเป็นว่ายากกว่าเพลงอื่นครับ
อ้าว
อย่างเช่นลองเนี่ยอาจจะง่ายกว่านี้เพราะว่าเราไหลมันทีเดียวทั้งเพลง
อืม
อันเนี้ยเราจะมาแค่ hook ก่อนสำหรับคิดถึงอีกแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ดนตรีมาเราค่อยแต่งแบบแรปเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ มีท่อนแรปด้วย
ก็จะเป็นแบบเหมือนแรปป๊อปป๊อปเมโลดี้ใช่ครับเป็น
อะฮะ
verse ใช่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 
สบาย ๆ แล้วเวลาที่ทำงานกับพี่เมื่อย พี่ปกป้องเนี่ย
ครับ
เป็นไงบ้าง กดดันไหม เพราะว่า โอ้โฮ พี่ ๆ เขาก็ถือว่ามืออาชีพเลยนะ
ครับ กดดันนะครับกดดันแต่ว่าขอบคุณพี่เมื่อยสครับอีกทีหนึงครับคือดีใจมากๆที่แบบมีผู้ใหญ่ที่คอยช่วยสนับสนุนและเอ็นดูและเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราอะไรเงี้ยครับก็พาไปเจอพี่ปกป้องตอนนั้นก็ตอนแรกแอบกลัวพี่ปกป้องนิดนึงเพราะว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าเงียบๆในระดับหนึ่ง
ทำไมอะ? อ๋อขรึม ๆ ไม่ค่อยพูดเล่น
ขรึมๆ
อะไรอย่างงี้
คือเขามีความติสมีความแบบอินดี้ในในแบบของศิลปินอินดี้นะครับก็แต่พอเราได้ได้ไปคลุกคลีได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นแล้วก็เข้าใจว่าเออ
อือฮึ อือฮึ
เขาทำงานกันแบบไหนแล้วจริงๆพี่ปกป้องคือน่ารักมากๆแล้วก็ขึ้นเพลงมาได้ในในแบบที่เอ่อสื่อสารตัวเนื้อเพลงแล้วก็ทำนองได้ดีมากครับ
อืม อือฮึ ถามเผื่อหน่อยว่า อัลบัมโซโลของกรเนี่ย
ครับ
น่าจะประมาณเดือนไหน?
อาก่อนคอนเสิร์ตเดี่ยวของกรนะครับคอนเสิร์ตเดี่ยวกรสิบสามธันวาคมครับ
อือฮึ
ก็น่าจะรีบปล่อยแล้วล่ะตอนนี้กำลัง plan กันอยู่
ภายในปีนี้
ในปีนี้แน่นอนครับก็กำลัง plan กันอยู่ว่าเอ่อมันจะมีบางเพลงที่แบบ master เสร็จแล้วบางเพลงที่กำลังอยู่ใน
อือฮึ
process อะไรเงี้ยเรากำลังคิดว่าเราอะอยากจะปล่อยให้ได้เร็วที่สุดแฟนคลับจะได้แบบคุ้นหูก่อนที่ไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อ จะได้ร้องตามกันได้
ใช่ครับ
ความรู้สึกเวลาที่เราร้องเพลงอยู่แล้วแฟนคลับร้องเพลงของเราได้ เป็นยังไงบ้าง?
ครับ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆก็ชื่นใจทุกรอบยิ่งถ้าเป็นเพลงที่เราแบบแต่งเองอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับร้องได้คือเราก็เราก็นึกย้อนไปสมัยที่เราแบบเอ่อมีศิมีหรือมีศิลปินที่เราชอบของตัวเองเราไปดูเขาเราก็แบบร้องตามในคอนเสิร์ตเขาอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็มีแฟนคลับร้องตามเพลงของเราเราก็แบบดีใจมากๆวันหนึ่งกรไม่อยู่แล้วอะแต่เพลงกรมันยังอยู่นี่คือแบบ
เดบิวต์แรกๆอือฮึ อือฮึ อื
goal ของกรครับ
ม เออ จริง อมตะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็มาพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันหน่อยดีกว่า เพลงนี้คิดถึงอีกแล้วเนี่ย
ครับ
บรรยากาศโดยรวมเนี่ยดูเป็นแบบยุคแอบ เก้าศูนย์นะ
ครับ
จะไม่ใช่แบบ Gen Z ไม่ใช่แบบปัจจุบัน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆๆครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอถามก่อนเลย สอง วันแล้วที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ
คอมเมนต์หรือว่าได้กระแสตอบรับยังไงบ้าง?
ครับ ครับก็ขอบคุณแฟนๆ user ทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนตลอดมาก็อ่าแผ่นเสียงใน TikTok เริ่มมีคนใช้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก่อนเข้าไปดูในคอมเมนต์ในยูทูบหรืออะไรเนี่ยทุกคนก็ชอบใน
อือฮึ
vibe ความเป็นอ่า เอ็ม วี แบบนี้มากๆทุกคนอาจจะแบบทันในยุค สองพัน หรืออะไรแบบนั้นนะครับ
อือฮึเออ ใช่ เพราะว่ามันประมาณคาบเกี่ยว เก้าศูนย์ สองพัน เพราะว่าจากที่พี่ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมยังเป็นชอล์กที่ไว้เขียนกระดาน
อา
หรือว่าโทรศัพท์ยังเป็นตู้โทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
หรือว่าใช้โทรศัพท์บ้านกันอยู่
ครับ
อันนี้ได้แรงบันดาลใจยังไง?
คือกรน่ะเป็นคนชอบอะไรเก่าๆอยู่แล้วครับแฟนคลับทุกคนก็รู้แล้วก็ ก็รู้สึกว่าเพลงกรด้วยแล้วก็ vibe ทุกอย่างที่มัน give ออกมามันมันจะมีความแบบ nostalgic หรือว่าทำให้เราคิดถึงวันวานอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะ user ที่เป็น main กรก็จะเป็นมัมหมี่ซะส่วนใหญ่ก็คิดว่าอาจจะทันในยุค
อือฮึ
สองพัน ยุค เก้าสิบ อะไรแบบนี้อยู่ก็เชื่อว่ามัน connect ได้กับหลายรุ่นแล้ว
อืม
Gen Z เองอ่ะหรือรุ่นใหม่เองก็ตามอ่ะก่อนว่าเห็นอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากด้วยซ้ำเพราะจริงๆก่อนก่อนทันนะแต่เกือบจะไม่ทันแต่ก็ยังรู้สึกว่าเรา
อือฮึ
connect อะไรกับมันเยอะ
ยังได้ ยังได้มีโอกาสใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะอะไรงี้ไหม?
ใช้ใช้โทรแบบหยอดเหรียญ
อา ตอนเด็กๆอา
ตอนเด็กๆไม่มีโทรศัพท์ไปโรงเรียนก็ จะโทรหาแม่มารับก็แบบตู้โทรศัพท์ใช่
ต้องใช้ตู้ที่โรงเรียนอยู่
ใช่ครับ
ไหน ๆ พูดถึงแฟนคลับแล้ว ลองจีบ ยูสเซอร์ ให้ฟังหน่อยได้ไหม แบบมิวสิกวิดีโอเพลงเนี้ย
อืม
มองไปที่กล้องเลยครับเออ
โอ้โห อืม Good morning ครับ baby
อื้อฮือ
Good morning ครับ baby เอ่อคิดถึงกันแล้วนะครับเมื่อไหร่จะได้เจอเดี๋ยววันนี้เรานั่งแท็กซี่ไปรับนะครับแล้วก็เจอกันที่เอ่อไม่รู้แต่ก่อนเขาไปเที่ยวไหนกันครับ
สยาม สยาม
ใช่เจอกันที่สยามนะครับ
เซ็นเตอร์พ็อยนต์ <laughs> พี่ก็บอกเซ็นเตอร์พ็อยนต์
เจอกันที่เซ็นเตอร์พอยต์
เออ โอ้โฮ สุดยอด
ครับ
นี่ไหน ๆ พูดถึงแฟนคลับนะ จีบ user ก็ไปแล้ว ต้องถามอันนี้ไม่ถามไม่ได้จริง ๆ ล่าสุด viral
ครับ
ที่เราไปงานอิเวนต์มาใช่ไหมเป็นอะไรนะ
ครับผม
มะพร้าว
<laughs>
มะพร้าวที่ไปกระ ไป ไปชนกับสตรอเบอรี่
ครับ
ยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดี ๆ เป็น viral อันนี้เฉยเลย
ก็จริงๆเป็นเป็นงานอีเวนท์ที่เราก็ไปงานลูกค้าที่เป็นกาแฟครับของของทางเนสกาแฟครับก็เอ่อเขาก็ให้เราได้แต่งตัวเป็น
อือฮึ
<tsk> แต่ละเครื่องดื่มที่สามารถตัว product มันสามารถ
มิกซ์
mix ไปได้ก่อนก็เป็นมะพร้าวแบบเป็นกาแฟมะพร้าวใช่ไหมครับแล้วก็จำได้ว่าโดนลงโทษ
อือฮึ อืม
เขาเลยบอกให้เอ่อเต้นเพลงร็อก
อืม
เราก็ไม่รู้จะเต้นเพลงร็อกยังไงเราก็เลยเปิด mosh pit บนเวที
อือฮึ
ก็คือวิ่งชนกันวิ่งชนกันแล้วก่อนอะหยุดยืนวากอยู่
อืม
แต่เราไม่น่ายืนวากในในดง mosh pit
อือฮึ
ก็เลยโดนสตรอเบอรี่ป่ะครับ
สตรอเบอร์รี่
โดนสตรอเบอรี่ชนไปแล้วแบบก็ก็มะพร้าวกระเด็นไปอะไรเงี้ยใช่
กระเด็น และสตรอเบอร์รี่นั่นก็คือ
วิกเตอร์
วิกเตอร์
ใช่วิกเตอร์ก็ใส่สุดเลย
<chuckles> เออแล้วก็เป็น viral เลยนะ
คือกะ มา ใช่กะมะพร้าวแบบน้ำไหลออกมาเลย
<chuckles> ดีไม่ตกเวที
ครับ ครับผม
ครับผม อะ เดี๋ยวสำหรับตอนนี้ครับ ต้องถามนิดหนึ่งว่า ถ้าพูดถึง user ไหน ๆ ก็พูดถึงแฟนคลับนะ พูดถึง user สักหน่อยนะครับ ตอนนี้กรก็มาเป็นศิลปินได้ประมาณ สาม ปี
ครับ
นะ มีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าสำหรับกรเนี่ย user คืออะไรสำหรับกร
ก็สำหรับกรคือน่าจะสำหรับกรแล้วก็ PROXIE ทุกๆคนนะครับเราเราให้ความสำคัญกับ
อือฮึ
user มากๆเสมอมาครับคือเราเราเข้าใจว่าถ้าไม่มีเขามันจะไม่มีเราอย่างแน่นอนอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็มันก็มีมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา
อือฮึ
PROXIE แบบไม่ว่าจะเป็นงานการต่างๆอะไรเงี้ยเราก็มีแบบโอเคเราก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เจอ
อือฮึ
user หรือได้รับแรงกำลังใจดีๆจาก user เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามีแรงที่จะทำงานต่อไปเสมอเลยครับ
เออ อันนี้ อันนี้พี่เห็นมากับตัวเองเลย พี่เห็นภาพนั้นมาเลยตอนที่ครบรอบ หนึ่ง ปี
ครับ
แล้ว ได้ประมวลภาพทั้งหมดใช่ไหมตั้งแต่เราอยู่ในรายการ
ครับ
มาเดบิวต์นะครับ แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาพร้อมกับ USER แล้วกลายเป็นว่าทุกๆคนวันนั้นร้องไห้ออกมา
อา ครับ
ที่ Discovery โอ้โห เห็นแล้วขนลุกมากๆ แสดงว่าเราเนี่ยก็ผูกพันกับ USER ของเรามาก
แน่นอนครับ บางคนก็อยู่มากับเราตั้งแต่แบบตั้งแต่แรก ๆ เลย บางคนก็เพิ่งเข้ามาในครอบครัว แต่เราก็รู้สึกว่า เออ ครอบครัวเรามันอบอุ่นจริง ๆ เราชอบที่ user และ user เนี่ย รักกันเองภายในและ
อือหือ
user รัก PROXIE และ PROXIE ก็รัก user จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
และหลายต่อหลายคนก็มาจากหลากหลายสถานที่บางทีก็มาไกลๆอย่างนี้มาให้กำลังใจพวกเราอยากจะบอกอะไรกับ
ใช่ครับ ใช่ ๆๆใช่ครับ
user ตรงนี้ไหมครับ
ครับ ก็ขอบคุณ user มาก ๆ ครับที่คอยสนับสนุนพวกเราต ตลอดมา ก็เข้าใจว่าบางที เอ่อ มาไกล บางทีร้อน บางทีรอพวกเรานาน พวกเราก็พยายามเต็มที่ในการที่เราจะส่งมอบ เอ่อ พลัง ส่งมอบแบบ energy ให้แบบทุก ๆ คนกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างแบบมีความสุขมากที่สุดในทุก ๆ งาน ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปในส่วนของ PROXIE เอง หรือว่าในส่วนของใครก็ตาม ก็จะขอโทษทุก ๆ คนครับ แล้วก็ เอ่อ พวกเราก็ยังจะ confirm ว่าเรา เอ่อ นึกถึงทุกคนตลอด แล้วก็ทำเต็มที่ในทุก ๆ เรื่องครับ
เต็มที่จริง เห็นจำได้เลยที่อยู่ในห้องแต่งตัวแต่ละคนเวลาพักยังซ้อมเต้นกันอยู่เลยอ่ะ
ใช่ครับ อา ใช่ ๆ ครับ
ฟิตมากมาพูดถึงคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว
ครับผม
นะกรรูมคอนเสิร์ต
ครับ
ครั้งนี้เกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่เอ่ยเห็นบอกว่าบัตรขายหมดแล้วด้วย
ครับผม Gorn's Room Concert นะครับ เป็นคอนเสิร์ตโซโล่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของกรนะครับ จัดขึ้นที่ Center Point Studio ครับผม
อือหือ
อ่าวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ
สิบสามธันวาปลายปีนี้ก่อนคริสต์มาส
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวได้ดูแน่นอน
แต่ แต่บัตรหมดไปแล้วครับ บัตรหมดไปแล้วครับ <chuckles>
เออนี่อันนี้นี่บัตรหมดเร็วมาก
ครับผม ดีใจมากครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ก่อน spoil กันหน่อยดีกว่าว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เราต้องไปโซโล่เนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆกันบ้างมีความพิเศษอะไรรออยู่กันบ้าง
อา ก็ เอ่อกรเชื่อว่าแฟน ๆ ที่ติดตามกรนะครับ เขาจะแบบว่า ตามไปฟังเพลงที่กรฟังอยู่แล้ว ชอบเข้าไปใน playlist ของกรอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เพลง เอ่อ คอนเสิร์ตนี้ก็ขนมาทั้งทุกเพลงเลยครับที่ทุกคนน่าจะอยากฟังทั้งในอัลบั้มที่กำลังจะปล่อยเอง
อือหือ
มีเพลง PROXIE ด้วย
อืม
มีเพลง cover ต่างๆ แล้วก็แน่นอนว่ามี guest มี มีทุกๆอย่างให้ทุกคนไปดูแล้วแบบ เอ่อ จะรู้จักกรมากขึ้น จะออกมาด้วย ด้วยความอบอุ่น แล้วก็จะคิดถึงอีกแล้วแน่นอนเฮ้ย
อือหือเออต้องมีต้องมีเพลงใหม่
ครับ
นะอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังให้ดีแล้วก็ร้องตามกันให้ได้ในคอนเสิร์ต
ใช่
มีเวลาอีกประมาณสักเดือนกว่าๆได้ไหมเกือบเกือบสองเดือน
เดือนกว่าๆจริงๆอยาก spoil พวกเพลงพิเศษมากเลย จะได้ร้องกันเยอะๆแต่ว่าแบบ
ได้ไหมหันหันไปถาม เอ อาร์ ดูหน้าเออาร์ได้ไหม
แต่กรเชื่อว่ามันก็น่าจะเป็นเพลงแบบเพลง เพลงชาติอยู่แล้วอะ น่าจะร้องได้อยู่แล้วเนาะ หรือเปล่า
อืมหาให้ให้ spoil เพลงหนึ่ง
จริงเหรอ spoil เพลงนึงเหรอ ก็มีเพลงคิดถึงอีกแล้ว <chuckles> เอ่
<laughs>
อ
เพลงรวมไหม
ไม่เอาสปอยไม่
เพลงเพลงรวม
spoil ดีกว่า
PROXIE มีไหม?
เพลงโล PROXIE มีจะเอามาทำในรูปแบบใหม่เดี๋ยวรอดูกันใช่
อืมแสดงว่า PROXIE ก็ขึ้นไปด้วย เพื่อน ๆ PROXIE ไปด้วย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ถ้ามีเดี๋ยวเขาหาว่ามันแบบไอ้นี่เกินง่ายเกิน
อืม หรือหรือว่ารอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า?
ง่ายเกินหรือเปล่า ไม่ไม่รู้ <laughs> โอ้ย
<laughs> พยายามแล้วครับชาว Good Time ผมพยายามแล้วครับ แล้วมีแขกรับเชิญอะไรไหมครับ
ครับ
ที่จะขึ้นคอนเสิร์ตนี้?
มีคาดไม่ถึงแน่นอน
อือฮึ
เข็มขัดสั้นเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
คาดไม่ถึงขอโทษครับเอ่อผู้อืม
<laughs> กลุ่มเดียว
อืมมีกลุ่ม
อา
อ่าอ่าแต่มันบัตรหมดแล้วไงก็ไม่อยาก
อะติดตาม
spoil เยอะให้คนไปลุ้นกันดีกว่า
แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ทันบัตรจริง ๆ อะ ทำไงอะ?
ครับ ก็น่าจะต้องเอ่อฝากติดตามก่อนในโซเชียลได้ครับหมายถึงว่าน่าจะเห็นคลิปผ่านๆใครที่ได้ไปก็ฝากลงให้เพื่อนๆดูด้วยแต่ว่าใครที่ไม่ทันก่อนซูมแน่นอนว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของ
อือฮึ
PROXIE ครับผม
อืม
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สามชื่อว่า Proxima B จัดที่ Impact Arena ครับ
ครับผม อันนี้เนี่ยยังหาซื้อบัตรได้
ได้ครับผมยังไม่ขายเลยครับ
อ๋อ โอเค
เอ่อเริ่มจำหน่ายบัตรวันที่หกธันวาคมนี้ครับผม
ครับผม ก็ไปเชียร์ PROXIE กันเยอะ ๆ ความพิเศษของคอนเสิร์ตนั้นตอนนี้คือยัง
ครับ
ยังไม่ได้เริ่มอะไรใช่ไหมครับหรือว่า
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มวางแผนแล้วก็คุยกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพิ่งล่าสุดก็เพิ่งวาง
วางแผนแล้วเหรอ?
setlist กันไปแล้วก็
อืม
เอ่อก็เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่พวกเราโตขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการคิดทุกแทบจะทุก
อือฮึ
part ของโชว์เลยแล้วก็
อืม
production เนี่ยเราเห็นแล้วก็ก็ยิ่งใหญ่อลังการกว่าสองรอบที่ผ่านมา
สปอยล์ได้ไหมว่ามีอะไรทีเด็ด?
ที่เด็ดเหรอ
เพลงเดี่ยวของแต่ละคนอะไรอย่างงี้
เด็ดหมดเลยอ่ะเพลงเดี่ยวแต่ละคนก็มีเจ๋งกว่านั้นอีก
นี
มี่เจ๋งกว่านั้นอีก
อะ ต้องไปติดตามต้องไปติดตาม
<laughs> ครับผม
เอาแค่กลิ่น ๆเล็ก ๆน้อย
ครับ
ๆ อะ สุดท้ายครับ เดี๋ยวอยากฟังสด ๆ สักท่อนหนึ่งได้ไหมคิดถึงอีกแล้ว
ได้เลยครับ <coughs> ได้เลยครับ
อะ เดี๋ยวให้กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ร้องที่แรกเปล่าครับเนี่ย
อืมที่แรกครับผม
นี่
เช้าด้วยครับโอเคครับอืม <coughs> มันคิดถึงเธออีกแล้วไม่รู้ต้องทำยังไงให้ฉันเจอเธอทุกวันมันพอจะเป็นไปได้ไหมนี่ฉันต้องทนแบบนี้ทุกคืนทุกวันถ้าเธอก็คิดอย่างนั้นแค่บอกฉันว่าเธอก็คิดถึงเหมือนกัน
<chuckles> และยิ่งไปดูมิวสิกวิดีโอนะ มันจะรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราตื่นเช้าไปโรงเรียนในทุกวัน เพราะว่า
หาคนที่เราชอบ <laughs> ใช่ครับ
เออ มีคนพิเศษสักคนหนึ่งรออยู่ที่นั่น หรือว่าอาจจะเป็นโรงเรียนข้าง ๆ
อา
เออ ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ครับ
ครับผม อะ เดี๋ยวฝากผลงาน ฝากเพลงใหม่ ฝากคอนเสิร์ตกันสักหน่อยครับ รวมถึงช่องทางการติดตามของเราด้วย
ได้เลยครับก็เอ่อฝากเพลงคิดถึงอีกแล้วด้วยนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของกรเองนะครับสามารถชม เอ็ม วี ได้ทาง YouTube แล้วก็มีสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วก็มี Challenge ด้วยจริงๆมีท่าเต้นน่ารักๆให้ไปเต้นตามกันได้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อฝากคอนเสิร์ตเดี่ยวของกรนะครับวันที่ สิบสาม ธันวาใครได้บัตรแล้วก็ไปเจอกันนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ก็รอติดตามอัลบั้มใหม่ของกรนะครับเป็นอัลบั้มอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตก็มีเพลงที่กรแต่งเยอะเหมือนกันแล้วก็จะเรียกว่าน่าจะรู้จักกรมากขึ้นจากอัลบั้มนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของ
อือฮึ
PROXIE ครับจัดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ Impact Arena ขายบัตรวันที่ หก ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม ช่องทางการติดตามทั้งกรทั้ง PROXIE
ได้ครับ มีในทุกๆโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับ search ว่า PROXIE P R O X I E ครับผม
ครับผม วันนี้ขอบคุณกรมาก ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณชาว Good Time ครับ